สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ ก็เหมือนเดิมจะมาทำวิดีโอหลังจากที่ ช่วงเปิดมาก็ยังวุ่นๆอะไรอยู่หลายอย่าง ก็เพิ่งจะได้มา เตรียมนะครับ ออกตัวนิดนึงวิดีโอที่ผมทำแต่ละอันเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้ทำสคริปต์นะครับ ก็จะมีน้องๆและหลายคนที่ถามมาว่าฟังแล้วอาจจะดู กลับไปกลับมานะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยไว้เดี๋ยวยังไงตัววิดีโอชุดหลังๆผมจะพยายามทำเป็นสคริปต์แล้วก็เขียนเป็น storyboard อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่ได้มีสคริปต์อะไรเหมือนกันก็มานั่งคิดอะไรได้ก็นั่ง อธิบายไปก่อนนะครับ เพราะว่าแผนที่วางไว้นี้ก็คือจะพยายามที่จะคิดอะไรได้ก็ เรียกว่าทำวิดีโอไปเรื่อยๆพอเสร็จแล้วเนี่ยได้สักระดับหนึ่งเนี่ยผมจะมาจัดเป็น layout ให้นะครับว่าถ้าใครสักคนที่สนใจด้านการลงทุนนะครับ ไม่ว่าเป็นหุ้นหรือ forex ต่างๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็น part ให้ว่าจะต้องไล่จากวิดีโออันไหนไปอันไหนนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการรื้อความรู้อะไรต่างๆขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาแชร์เนี่ยผมจะเอามาที่เรื่องของตัว efin ก่อน efinance นะครับ วันนี้จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของการหา เขาเรียกว่า return analysis นะครับ อย่างตอนนี้เป็นช่วงเรียกว่าต้นปีนะครับ เราอาจจะอยากรู้ว่าปีที่แล้วเนี่ยมีหุ้นตัวไหนที่เรียกว่าทำกำไรสูงสุด กำไรในที่นี้คือกำไรส่วนต่างจากราคานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวเมนูตัวนี้ return analysis คลิกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ สิ่งที่จะต้องเลือกเนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ config ตรง setting นะครับ เราก็มาเลือกตัว between ก็คือตัวช่วงเวลานะครับ เราก็อาจจะเลือกตั้งแต่จนถึงวันนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกย้อนไปที่ปี สองพันสิบสี่ มกรานะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ ตัว efinance มันก็จะสแกนนะครับ ตามช่วงเวลาที่เราเลือก ซึ่งพอเราเลือกพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะดึงหุ้นนะครับ ในตลาดขึ้นมา ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะเป็นการดึงทั้งตลาดเลยนะครับ โดยที่มันจะไม่ได้สนใจเรื่องของตัวมูลค่าการซื้อขายหรือ volume การซื้อขาย มันจะสนใจตามเงื่อนไขที่เราตั้ง ผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นเราบอกว่าเลือก SET นะครับ gainer ก็คือ ตัวกำไรสูงสุดนะครับ เราก็กดแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่คลิกมาเราก็จะเห็นแล้วมีหุ้น ซี บี จี นะครับ ขีด F หุ้นอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่เคยเทรดนะครับ มี เอ บี ซี นะครับ มี Rich มี พี เอ เอฟ ซึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนมกราคมเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับ มันทำกำไรจากราคา ปิดของต้นปีที่แล้วเนี่ยมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือ สองพันหกร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ Rich นะครับ พี เอ เอฟ เอ เจ ดี นะครับ Super อย่างเงี้ย เค ซี นะครับ Genco เราก็จะเห็นแล้วว่ามีหุ้นตัวไหนนะครับ เราก็อาจจะคลิกตรงนี้ next ก็ไล่ดู ทีนี้เราจะสังเกตว่ามันจะมีตัวพวก ดี ดับเบิลยู โผล่มาด้วย เห็นไหมครับนะทีนี้เขาก็เตรียมฟังก์ชันไว้ข้างบนเหมือนกัน เราก็ลองคลิกบอกว่า x คือไม่เอานะครับ ไม่เอา ดี ดับเบิลยู เอาเฉพาะ set แล้วก็คลิก go อีกทีหนึ่ง มันก็จะซอสขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวพวก ดี ดับเบิลยู มันจะหายไปแต่ warrant นี่ยังมีอยู่นะครับเพราะไม่ได้ทำตัวแยก warrant ให้ เราก็จะเห็นแล้วมีหุ้นตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าดูแค่นี้มันอาจจะทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์อะไรยังอาจจะเรียกว่าอันตรายไปนิดนึงก็จัดหน้าจอลงมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็กด insert เอากราฟมาอันหนึ่งแล้วกัน กราฟมาอันหนึ่งนะครับกราฟมาอันหนึ่ง ชื่อกราฟอันหนึ่งนี้ก็ไม่ต้องไปเซตอะไรมากมาย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราจะดูแค่เบื้องต้นนะครับ ผมยังไม่ได้ที่จะวิเคราะห์หรืออะไรเยอะ พอเสร็จแล้วเอานี่มาอีกนิดนึงละกันก็คือตัว อะไรล่ะ analysis net profit นะครับ ก็คือดูกำไร นะครับ ตัวดูกำไรถ้าคนที่ฟังวิดีโอที่ผมแชร์บ่อยๆนะครับ ผมใช้กำไรตัวนี้ในการดูเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าการดูจริงๆเนี่ยมันต้องดูอีกหลายอย่างประกอบกัน นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวกค่าทาง fundamental ต่างๆ เดี๋ยวจะมีอีกวิดีโอหนึ่งนะครับที่เตรียมไว้ แต่ว่าช่วงนี้ยังรวบรวมข้อมูลยังไม่เสร็จนะครับ ทีนี้โอเค พอเราได้มาแล้วสามหน้าต่างสิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือเช็คเป็นลิงก์หนึ่งนะครับ เช็คบาร์นี้ให้เป็นลิงก์หนึ่งเพื่อเราจะส่งตัวค่าต่างๆออกมา ทีนี้มาลองดูนะ เอาตัวนี้ก่อน set exclude F P W นะครับ สมมติเราจะรู้ เอ บี ซี เนี่ย ปีที่แล้วมันเป็นยังไงบ้างเราก็คลิกมาที่นี่ send เอ บี ซี to link นะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นแล้ว ชาร์ตมันจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นชาร์ตตัวนี้ถ้าเป็น day มันอาจจะดูยากนิดนึง เราเปลี่ยนเป็น week โดยการเคาะ space bar แล้วก็พิมพ์จุด week นะครับเราจะได้เห็นภาพรวมๆขึ้นเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะเห็นแล้วหุ้น เอ บี ซี เอาแค่กำไรก่อน อย่าอย่าอย่าเพิ่งเรียกงบกำไรขาดทุนนะแค่กำไรเขานะ ขาดทุนผลปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม มี volume เข้ามาวันนี้นะครับ เยอะเลยนะฮะ value value volume ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใช้ ผมจะเปลี่ยนเป็น value คือมูลค่านะครับ อันนี้อีกเทคนิคหนึ่งหลังจากนี้ผมจะพิมพ์เวลา add indicator ผมจะพิมพ์จากที่นี่ไปเนี่ยผมจะพิมพ์จากช่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในตัวทาง efinance เนี่ยเขาจะมีพวก เนี่ยฮะตัวที่เป็นต่อหลังเนี่ยจุด บี บี จุด บี บี ดับเบิลยู อะไรพวกนี้จุด แอล เอช เอช แอล อะไรพวกนี้นะครับ คือเราสามารถที่จะพิมพ์ตรงนี้แล้ว indicator มันจะขึ้นเลย เพราะฉะนั้นผมก็จะพิมพ์จุด val ก็คือตัว value นะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับเราก็เลือกปุ๊บ value ขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็คือมูลค่าการซื้อขาย เราก็จะเห็นว่า มีคนอยู่ชุดนี้นะครับ อยู่ชุดนี้ แล้วก็มานี่ นะเราก็ขึ้นมาจากตั้งแต่ยังไม่ถึงบาทไม่ถึงห้าสิบสตางค์ วิ่งมาเกือบเจ็ดบาทนะครับวิ่งด้วยอะไรไม่รู้นะครับถ้าจะรู้ก็อาจจะต้องเพิ่มตัวขาวเข้ามาอีกนิดหนึ่งทั้งนั้น insert ถ้ามันเจอนะ news นะครับ เราก็จัดหน้าจอสักนิดหนึ่ง แล้วก็คลิกแล้วก็ลิงก์นะครับเสร็จแล้วถ้าทำ ช่วงที่เซตอะไรเสร็จแล้วนี่ก็อย่าลืมเซฟไว้หน่อยหนึ่งบอกว่า return analysis นะครับเราจะได้กลับมาใช้ได้นะครับ ทีนี้เราก็ดูใหม่ A B C คลิกเน้น มีอะไรบ้างไหมที่เป็นจุดน่าสังเกตโอ้ยาวไปหมดเลยเรามี option ไหม นะครับ option โอเคไม่มีให้เลือก ก็ลองไล่ๆดูนะครับถ้าเราสนใจหุ้นตัวนี้ว่าทำไมมันถึง วิ่งหัวรับไม่ขนาดนี้นะครับ A B C ขาดทุน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเรามาดูตัวต่อไปตัวต่อมา Rich นะครับแล้วคลิกขวาแล้วก็ Send นะครับเราก็จะเห็น นะครับนี่หุ้นบ้านเราหุ้นกำไรดีไม่วิ่งหุ้นขาดทุนวิ่งกระจุยกระเจิงนะครับขาดทุนเยอะแต่กราฟก็มาอ่ะทำไมล่ะเราก็มาไล่ดูครับ List เข้ามาตรการกำกับซื้อขายติด Trading Alert นะครับมีการเพิ่มทุนอย่างเงี้ยนะครับเพิ่มทุนมายี่สิบห้านะ อย่างเงี้ย ตั้งสัทุนสะสมนะครับจับมือพันธมิตรใหม่อยากอ่านแล้วก็ดับเบิลคลิกดู นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับก็ค่อยๆไล่ไปทีนี้อย่างที่เราเห็นนะครับเราจะเห็นว่าถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นหุ้นเล็กๆหุ้นแบบที่เรียกว่างบไม่สวยอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งกระจุยกระเจิงอย่างเงี้ยเราอาจจะมองว่าเรามองเป็นอุตสาหกรรมไหมนะครับอุตสาหกรรมหุ้นในอุตสาหกรรมแต่ละอุตสาหกรรมตัวไหนที่มันเติบโตสูงสุดนะครับ เช่นอันนี้คือ เอส เอส ที นะครับแล้วก็ไล่ดูว่าตัวนี้นะครับก็มีกำไรตอน คิว สาม นะครับมีกำไรตอน คิว สาม ของปี สองพันสิบสี่ แต่หุ้นวิ่งเริ่มวิ่งตั้งแต่ เนี่ยครับพอจบ คิว หนึ่ง นะครับถ้าแถว คิว หนึ่ง หุ้นก็เริ่มวิ่งแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็มาไล่วิเคราะห์ดู volume เริ่มเข้ามาช่วงประมาณ คิว สาม เห็นไหม นะครับเราก็จะมาลองไล่ดูอ่าประมาณนี้ นะครับ คิว สอง คิว สาม นี่มันจบ คิว สอง เดือนหกนะครับพอ คิว สาม งบออกมา สี่ร้อย หุ้นก็วิ่งไปนู่นเลยจาก ยี่สิบ กว่าบาทไป นะครับ ตัวไหนอีกล่ะเราก็คลิกตัวนี้แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้วิเคราะห์ว่าหุ้นตัวไหนเป็นยังไงอุตสาหกรรมไหนนะครับเนี่ยเราก็เปลี่ยน นะครับเป็น finance เป็น finance เราก็คลิก เอ็ม แอล เอ็ม แอล วิ่งเยอะไหมทำไม เอ็ม แอล วิ่งเยอะอ๋อกำไรเขาเติบโตมาเรื่อยๆนะครับเฉพาะปีนี้เจ็ดสิบสอง อี ซี แอล นะครับก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะครับว่า อี ซี แอล ทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอดูวิดีโอตอนที่ผมทำตัวอย่างพวก fundamental analysis นะครับลองดูอย่างตัวเนี้ยคือโดยส่วนตัวผมจะชอบหุ้นที่มีลักษณะประมาณนี้นะครับอันนี้ผมแชร์นะก็แล้วแต่คนก็คือว่าอันที่หนึ่งผมจะมองในเรื่องของตัวกำไรว่ามันเติบโตทุกปีต่อเนื่องไหมแล้วก็มองในเชิงของ quarter ว่าลักษณะของ quarter เนี่ยธุรกิจประเภทนี้ คือธุรกิจบางธุรกิจมันเป็น cycle นะครับ คิว หนึ่ง คิว สอง อาจจะขายได้ไม่ดี คิว สาม คิว สี่ จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สังเกตนะครับหรือบางอันก็จะแบบนิ่งๆโตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือส่วนของตัวกำไรแต่เราก็อย่าลืมว่าตัวกำไรพวกนี้มันเป็นเรียกว่าในทางบัญชีคือมันมีกระบวนการเราเรียกว่าก็เรียกว่าสามารถปรับแต่งได้นะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนึงว่าเขาปรับแต่งอะไรยังไงบ้างนะครับ มาถึงตรงนี้ สวัสดไล่ดูเนี่ยฮะก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้หุ้นมันขึ้นล่ะนะครับช่วงเดือนไหนเดือนเก้า เดือนเก้ามีข่าวอะไรไหมแล้วก็ย้อนไล่กลับไปดู นะอันนี้ เราก็จะมีตัวลูกศร เราย้อนหลังได้กี่เดือนมาสามเดือนนะครับไม่เกินนี้ นะ ก็ไม่เห็นอาจจะต้องไปค้นในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ไล่ตามอุตสาหกรรมแล้วไล่ตาม sector ได้ นะครับ sector ทั้งหมดเนี่ยเราสนใจ sector ไหนเป็นพิเศษนะครับเราก็สามารถที่จะ มาดูได้สมมติว่าดูซิกลุ่มแบงก์เมื่อปีที่แล้ว หุ้นตัวไหนของกลุ่มแบงก์ที่ทำกำไรสูงสุดเบมที่วิ่งมาสองวันเนี่ยลองคลิกดู นะครับเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ สี่สิบสี่ล้าน นะครับสามร้อยล้านแปดร้อยล้านอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นละนะครับซึ่งปกติมันมีแค่หกสิบเห็นไหมฮะการซื้อขายมันผิด volume มันเข้าผิดปกติแต่ช่วงก่อนหน้านู้นน่ะเขาก็ซื้อกันเยอะนะเนี่ย นะครับแต่มันไม่วิ่งแล้วมันก็วิ่งช่วงนี้ นะนี้ก็ดูดูกันไป นะ ต่อมามีอะไรอีกเซ็ตห้าสิบนะครับเซ็ตห้าสิบตัวไหนที่ทำกำไรสูงสุด True นะครับลองดูซิ True นะครับเขามีอะไรบ้างล่ะขาดทุนเริ่มลดลงแล้ว ตัวบันทึกกำไรตรงนี้มาจากอะไรก็ต้องไปดูงบอีกทีนึงว่าเขาบันทึกจากไหน นะครับแล้ว True มันวิ่งยังไงบ้าง นะนี่คือตัวอย่าง เซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อย warrant เนี่ยครับ warrant แยกมาต่างหาก นะครับ warrant ตัวไหนที่เฟี้ยวฟ้าวเนี่ยฮะ ยู ดับเบิลยู ซี Dynamic นะครับเนี่ย ก็ โอ้โหเห็นกำไรขาดทุนแล้วแบบ สะอึกเฮ้ยมันไม่เปลี่ยนนี่อ๋อมันมันไม่นี่นะครับถ้าเป็นตัว warrant เนี่ยเราต้องมาคีย์เปลี่ยนเอานะ มีอะไรอีก derivative อ๋อตัวนี้ก็คือตัว ดี ดับเบิลยู นะครับ ดี ดับเบิลยู นี่โหดร้ายกันอยู่แล้วนะครับพวกนี้ นะ เยอะแยะ นี่ครับใครสนใจประเภทไหนตลาด เอ็ม เอ ไอ นะก็ไล่ดู นะ เซ็ต High Dividend คลิกก็จะเห็นนะครับหรือมาดูกันไหมว่าปีที่แล้วหุ้นตัวไหนที่เรียกว่าเจ๊งหนักสุดนะครับเราเอาแถวนี้ แล้วก็บอกว่า loss เรา go ตัวไหนเอ่ย เนี่ยครับ หุ้นอะไรผมก็ไม่เคยเห็น เออไม่แน่ใจถ้ามาลักษณะประมาณนี้จะมีการแตกพาลดพาหรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่รู้จักหุ้นตัวนี้ ไม่รู้ก็ทำอะไรอ๋อลดทุนจดทะเบียน การลดทุนจดทะเบียนเห็นไหมครับราคามันก็จะ ฟึบลงมานะครับตัวคำนวณอะไร เขาลดทุนจดทะเบียนทำอะไรยังไงเราก็ไปไล่อ่านดูนะครับเนี่ยฮะ สิบบาทอ๋อนี่ไงเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรื่องการลดทุนเพิ่มทุนผมทำเป็นอีกสไลด์หนึ่งไว้อยู่นะเดี๋ยวค่อยไปไล่กันไปเรื่อยๆเก็บทีละเรื่องสองเรื่องไป นะครับอันนี้ก็คงพอจะเป็น ตัวอย่างนะครับให้เราสามารถที่จะดูเบื้องต้นนะว่าจะเอาหุ้นตัวไหน ในอดีตเนี่ยมันวิ่งอะไรยังไงเพราะอะไรนะครับไว้เป็นแนวทางกันนะแล้วเดี๋ยวทำวิดีโออื่นมาก็จะมาแชร์เข้ามาอีกนะครับก็อย่างที่บอกไว้เดี๋ยวค่อยจะมาร้อยเรียงทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวิดีโอนี้